สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องไปเลยใจกินนะคะวันนี้นะคะอาจจะหัวอย่างนิดหน่อยนะคะเราจะไป กันยูฮู ก่อนที่จะไปนะคะเราต้องเอาร่มไปก่อนนะคะเพื่อ นี่นะคะ เริ่มเริ่มเริ่ม
อารมณ์มันเอออารมณ์มัน
ไปไปไป
กระเป๋ากูหอยดีๆเด้อ เอามึงสิไปให้น้าห้ามส่งปั๊ม
เออ
ไปเบิ่งแล้วแล้วบ่
เราจะไป
แต่ละ อุ้ยมาแสบหน้าเดี๋ยวว่าดีเดี๋ยวตก ลมก็บ่มี แม่กูก็คือจะใส่มาอยู่ใส่แม่ก็ยังพอได้กัน เออใส่แม่
เออใส่แมส
เขาสั่งก็หาเสื้อยืดที่ไหนมา
อุ้ยทุกคน คือแดดแรงมากเลยอะก่อน เราต้องไปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาถ่าย แค่ เดี๋ยวเราจะ โอ้ย เดี๋ยวกิน เออพอเรากลับมานะคะเดี๋ยวได้กิน ตามเราไปไปรีวิวตำหุ่งนะคะแต่อันนี้ขอถ่ายคลิปก่อนนะวันนี้เบื่อเบื่อนะคะก็เลยมาถ่ายคลิปเล่นเนาะวันนี้นะคะขอไม่ตัดต่อละกันนะเออ ได้คลิปนั้นน่ะเราเราลองตัดต่อดูว่ามันจะเป็นไหมเราก็ลองส่ง <laughs> ผลปรากฏว่า ได้แล้ว หนูได้ร่มแล้วครับ ได้ร่มแล้วร่มไหนกันแล้วไงโอเค ไปไปไป ไปกันเลย อาจจะถ่ายคลิปไม่ค่อยจะนานนะคะเพราะว่าความจำเรานะคะมันจะเต็มนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราขอ อ่านเลยนะคะ เราอาจจะกดหยุดนะคะเพราะว่า เออ จามนะคะ เออ
ตกมาหาแม่มันไปเว้น
ทุกคน จะได้ยินเสียง
แม่กำลังสิมาหน้าฝนมาน้ำเดียว
ห่วย หากระพร้าวไปเลี้ยงเขาเด้อเขาสิยกไปแล้วเด้อ
แล้ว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 มันมาของกลางละ แล้วบ่แล้วก็แท่งนำไปน้ำพื้นน้ำหามาละ
อุ้ยไป อุ้ยทุกคน คืออันนี้มากทุกคนเราขอจบคลิปก่อนนะคะพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
จับ